หยังอะน่ะ
ยังยังบ่ฮู้จักมันสิเกิดหยัง
ปาดโธ่ครั้งแรกในชีวิตข่อยไอ้เกิ่งเอ้ยจะเว้าแบบนี้ ที่มีคนแบบเจ้านี่ เอาไม้เอาต่อมาจักนี่ยังบ่ฮู้ว่าสิเป็นหยังว่าซั่นนะจักไว้ก่อน
โดย
เออตอนนี้ยังคิดบ่ออก
โดย ยังคิดบ่ออก
เอา
ตุ้มไว้กัน
อ่าฮะ
คันเฮ็ดเฮ็ดเพื่อในเด้อ
อืมคันเฮ็ด
เฮ็ดให้คอยในใด
เออ
เบิ่งอันเนี่ยพอเกิ่งเพิ่นสิเฮ็ดที่ซังพี่น้อง <coughs> เราก็เฮ็ดเป็นได
อาเซียนได้ของคอยนะ
ฮะ
สบายดี
สบายดีสบายดี
โดยโดยสิเฮ็ดหยังอะน่ะ
ยังยังบ่ฮู้จักมันสิเกิดหยัง
ปาดโธ่ครั้งแรกในชีวิตข่อยไอ้เกิ่งเอ้ยจะเว้าแบบนี้ ที่มีคนแบบเจ้านี่ เอาไม้เอาต่อมาจักนี่ยังบ่ฮู้ว่าสิเป็นหยังว่าซั่นนะจักไว้ก่อน
โดย
เออตอนนี้ยังคิดบ่ออก
โดย ยังคิดบ่ออก
เอาแต่ติวมันซะบ่น่ะ
แม่นจักมันสิเป็นหยังแหล้ว
จักสิเป็นหยังพี่น้องเอ้ยเฮาก็ค่าคำค่าความคิดเราคือกัน จักสิเป็นหยังวะซั่นอืมเอามาแต่ไสใหม่
มาแต่อ้าย
เอามาแต่อ้าย
แม่น
อ่าเด้พังเอาเด้อพี่น้องเอ้ยไม้นะเอามาแต่อ้าย <laughs> อะเคยได้ยินอยู่บ่อั่นอ่าคำมัน ที่ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นเว้าน่ะ ที่เขาเว้าหั้นเด้
โดย
เว้าในใดจะฮู้บ่
เขาบ่ฮู้แล้ว
เอ้าลาวเว้าไปหน้าข้าเว้าลบหลังหยังว่าหั่นน่ะเอามาแต่อ้าย มันแม่นความเขาเจ้าได้เกิ่ง
แม่น
ก็แบบนี้แหละที่เพิ่นเว้า
ยังบ่ฮู้จักสิเฮ็ดหยังแล้วจะมาถึก
จักตอกก็ยังบ่ฮู้ว่าซั่น
อืมจักมันเทื่อมันสิมัดหัวมัดส่วนก็มี
อ้าว
ก็บ่ได้
มันหัวมัดสวนว่าไปอีกบาดนี้ตอกมันหัวมัดสวนที่สิเป็นแนวนี้
เออเขายังบ่ฮู้เด้มันเทื่อก็จักไปจักไปซื่อๆโดย
จักทิ่มไว้ คืออยู่ในเฮือนหลังน่ะเนาะเอาไปทางไหนล่ะที่จักไว้น่ะ
โดย
ทิมแล้ว
ทิ่มแล้ว
ทิ่มแล้ว เอาง่ายๆซะคนว่างเวียกพี่น้องเอ้ยอืม คนบ่มีแนวเฮ็ด
ขยันแบบอืม
ว่างเวียก เจ้าอยากมีแนวเฮ็ดบ่
โดย
ข้อยสิบอก
ไปเฮ็ดทานว่าซิ
บ่ข้อยสิบอกเจ้านี่นี่นี่งาจงงาจิกนี่คนไปกองไว้ผู้ไปโฮมไว้อีกผู้บ่ได้แล้วก็จุด นี่ตัวที่ว่าเป็นคอนเป็นคอนนี่ก็เอาไปกองไว้บ่อนที่ลงเตาถ่านน่ะเจ้าสิขุดในไสถ่านน่ะเตาเจ้าน่ะ
เที่ยวนั้นแหละ
ไปไปขุด
เอาเฮ็ดนี่มันแล้วนี่ก่อน
อ้าว
อ่า
บัดหาเวียกให้เฮ็ด
บอกว่าไม่อย่าง
ให้มันแล้วตัวนี้ก่อน
โอ้ยคอยอยากดังถ่านไดยามได้สิได้ดัง
ให้มันแล้วตัวนี้ก่อนนี่ยังมาทันแล้ว
ห่วยคอยแห่งบ่มีถ่านดังนี่
เฮ็ดตัวนั้นบ่เฮ็ดตัวนี้บ่แล้วไปไปเอาตัวนั้นก่อนมันก็บ่แล้วแล้ว
ให้เจ้าลงไม้จิกกับไม้บกเด้อไม้บกนะเอาลงมาลงนำกันเด้อ
โดย
กระสอบใส่ขยะเฮาได้สับไปทางใดเลยเดียวนี่หลังจากที่บักต้นจิกลงนะไปทิ้งไว้ในไสแหละ
พิมพ์เลยนะ
โอ้ ไปทิ้งแล้วบ้างนี่เอามาไว้พี่ต่อไปเด้อไอ้เกิ่งนี่มาไว้ตอน
โดยโดยโดย
จะน้อยพวก YouTube เขาเข้ามาพอได้ให้เขาใส่ขยงขยะแทนน่ะเขาจะบอกมาไว้เขาทิมละนี่ละนาดไปเบิดเลยในแถวนี่เจ้าก็คอยเก็บ
เออคือเบาเหวียงมื้อนั้นฮะมันแม่นไปเว้าคือเบาเหวียงมันแม่นไปเว้าพื้นเพิ่น กินข้าวอยู่นะฮะทิ่มไปทั้งไม้อานา
เจ้าก็เก็บบาด
ทั้งไม้ทั้งทงยางเขาแบบโอ้ยบ่ได้ดอก
เอาแหละรถมาจะใช้คือหลายแท้โอ้รถซื้อเข้าเนาะ
ซื้อเข้าโลหนึ่งหกพันห้า
เขาใหม่นะ
เขาเก่าแล้ววะ เขาบ่ขายดอกเขาใหม่
คือแพงแท้โลหกพันห้าพอดี
เขาใหม่ห้อยสิบพันแต่ว่า
สิพัน
อย่าไปเล่นอย่าไปเล่นอย่าไปเล่น
เออคือสิแพงแท้บัดแถวบ้านเขาคือสิซื้อถือแท้สาโลห้าพันห้าห้าพันแปดบ่หรือห้าพันห้าบัดบ้านเพิ่นนั่นบ้านป่าเมืองดงเนี่ยคือสิซื้อแพงแท้เอาใหม่โลละสิบพันผู้ว่าซั่น
พลอยมิวก็ซื้อเดี๋ยวนี้ เขาถามแล้วน้ำพลอยมิวนะ
เขาซื้อข้าวใหม่นะบ่
จักเข้าใหม่จักเข้าเก่า
โลเท่าไรแล้วซื้อ
หกพันห้า
เออ
ในเงินเราว้าวได้เดี๋ยวเราซื้อเทจักเท่าไรแล้ว
ไอ้เกิ่ง
หึ
เอาเงินในไสมาให้ค่าสร้างมัน จะฮู้บ่ว่าเท่าใดบัดนี้เขาอยู่
เอาบ่ฮู้นำเด้อเอาบ่ฮู้ได้
เงินปัก หาปูหาปลาหากบมาขายน่ะฮิปโฮมไว้แน่เด้อพอได้ตื่มกันได้ค่าสร้าง
มันบ่ได้ดอกเฮายอมแล้ววันนั้นเฮายอมก่อนแล้วว่า
บ่แม่นสิขายกบ นบมือติยอมก็ดี เออ
เฮายอมยอมเด้อ
เออยอมแล้วว่าสิ
อืมเฮายอมแล้ว
เออผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นเห็นก็ว่ายอมแล้วก็ยอมบ่แม่นสิไปขายกบมันไปซื้อจิหลอกโยมันบ่แม่นแนวได้เฮ้ย
แม่นบ่ไอ้เกิ่งฮะ
แม่นแม่น
ขายกบมันไปซื้อจิ <laughs> เฮ้ยพี่น้องเอ้ย
แต่ว่าอีกเมียจะกินก็ให้เรากิน ขายวานนี้
บ้านนี้นะว่าให้ข่อยเด้อกบหาเด้อ
โดยขายเมื่อวานนี้
อืม
ไปหาจักมื้อจั่งขายน่ะ
ก็มื้อเดียวหั้นแหล
เจ้าไป้เฮ็ดแนวใดเอา
ว ฮะ
ตึกแหบ่
บ่แล้วน้ำใสมันก็เห็นแล้วตูมัน
โอ้
เราไปงมบ่
บ่
น้ำใส
เวลาเฮาเยื้องน่ะมันตูน้ำแล้วก็
เออ
ลงงมเอา
เงียง เงียง
บ่
ตัวน้ำแล้วก็เบิ่งเนาะว่ามันสิหยุดบ่อนใดแล้วก็เฮ็ดแนวใดบัดนี้แทงบ่
เบิ่งเอาเฮ้ยน้ำมันใสดิ ฮะ
แทงบ่บัดนี้
จับเอา
เออ <coughs> น้ำไม่ใสคือสิใสแท้
น้ำอยู่ห้วยพุ่นนี้น้ำแถวนี้มันใส
อืมคันว่าตัวใดตัวลงนี่บ่รอดโลดแม่นบ่
บ่รอดอืมคำมันเข้าทำแล้วแล้วแล้ว เห็นหาตู้มันเข้า อย่าจับเอาเลย
เออ อย่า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 กวนพ่อ <coughs> อย่าถูกแสะพ่อเด้อ
อย่ากดสมาธิได้น้องเพลงพอให้ได้เห็นบ่คอยว่าเราบ่เชื่อคอย
แสเพิ่นก็สิฟาดทางหลังพ่อคือกันเด้จังได๋เสื้อตัวนี้คือคอยานแท้เพิ่นเพ็งไปเปลี่ยนใหม่ไปไอ้นางไป เปลี่ยนเสื้อใหม่ไป
อย่าไปอมไปนั้น
เฮ็ดนี่แหละเฮ็ดพอได้ใช้ได้อันนั้น
โน เห็ดหยังเนี่ยนี่นะ
จังว่าพังเบิ่งบืน
เอ้าเห็ดพอได้ใช้
เบิดปัญญาค่าคำเว้าคือกัน อันนี้ก็ดี
เออเบิ่งมืออื่นเบิ่งมืออื่นสิเห็นก็ได้
พู้นให้ถ้าเบิ่งมื้ออื่นอีก
เห็ดแล้วแล้วเขาจะเอาบ่ปรับหรอกทางคอยเห็นแนวคอยอยากได้
บ้า
บ้านี่เลยเว้ากันเลย แนวคอยอยากได้คอยเอาแล้วแล้ว เจ้าเห็ดมึงกลัวเจ้าเห็นทำไมว่าว่าสิเห็นให้คอยว่าบ้า
จักก็จะเผาใจฮ้อนดีกว่า เห็นว่าก็ได้
นี่ถ้ายามใดถ้า
ก็ว่าใจเย็นๆคือน้ำลกไก่อย่าใจฮ้อน
ถ้าเขาเขาเกี่ยวเขาแล้วคนติ
อืม
โอ้ยมันก็ไม่ได้ใช้จักเถื่อเด้
เห็นว่าผู้เฒ่าเพิ่นว่าใจเย็นๆคือน้ำลกไก่เฮ็ดหยังก็ใจเย็นๆ
แม่นว่าน้ำตัวไก่ฮ้อนคือหยังพดพางๆใช่
แม่น เวลาเราเล่าตอกนะจักมันสิเกิดขึ้นหยังยังบ่ฮู้เราเล่าก่อน
อืม
ความคิดเราแบบนั้นเด้บ่าวจอย
โอ
บ่คือ้เราเดะคือเรานี่วางแผนไว้แล้วเราสิเฮ็ดนี่เราจั่งอ่าเหลาจั่งเฮ็ดจั่งหาอุปกรณ์
แม่น
คือเพิ่นนี่เฮ็ดไว้ก่อนจั่งคิดว่าสิเฮ็ดหยังบาดนี้เออ เตรียมไว้ก่อนจั่งคิดว่าโอ้ยสิสานซุ้มหรือสานเคาะหรือสานกระต่า
ยังบ่ฮู้
ยังบ่ฮู้เลย
ยังบ่ฮู้
ต้องไปนอนคิดอีก
ก็บ่ได้คิด มีแล้วเขาก็จับอู้คิดอย่าคิดตัวนั้นปุ๊บปั๊บเฮ็ดโลด
เออ
อย่างนั้น
จะไปจีบผู้สาวก็แบบนี้บ่ว่าคิดกันว่าสิไป ยังบ่คิดบ่ว่าสิไปคุยกับผู้นั้นผู้นี้ก่อน
บ่หลี
ไปฮอดแล้วเห็นแล้วอยากคุยแล้วคุยโลด
ว้า
อ้าว
อาแนวนี้ซะสิถาม คนแบบไอ้กึ่งนี่มันก็ล่มสาวคุยสาวเป็น
บ่เป็นได้
อะเด้อๆไอ้กึ่งข้อยสิถามเจ้าเด้อ
เออ <laughs>
อะคำแรกที่เจอกันกับนางลอยหั้นนะเจ้าเว้าแนวใด
อืม
โอ้ยเขาล่มคือเฮาล่มมันแหละ
บ่แล้วเจ้าถามแนวใด
ครั้งแรกไหน
โอ้ยถามจะมักบ่คอยแล้วก็แล้ว
แบบนั้นแล้วติ
เออเพิ่นก็มัก
บ่ว่าดอกเห็นคำเห็นตะบิดก็สิถามเจ้ามักข้อยบ่
อ้าวแต่เม็ดเฮาก็ พาไปผอกไปพรก่อนพรแล้วก็กินเหล้ากินเบียร์ไปด้วยนั่นแหละ
อ๋ อ ชวนไปพร
อ่า
ช่วยไปพรมักกันตอนพรนี่นะ
บาดนี้พรหลังจากพรแล้วก็เอาก็จีบแล้วเจ้ามีผู้บ่าวเลยบ
เอ่อ
เออ
เออยังบ่ทันมีว่างอยู่บ่ตอนนี้ว่างอยู่
เออ
เอาตีไม้แน่
มีได้ผู้ เขาก็ว่าเลยมีแล้วคนอันน่ะคนสนใจแล้ว
เอาตีไม้แน่อย่าว่ามันไม่ได้ยินเลย
โอ้ อารมณ์บ่ได้ธรรมดาที่แสเนาะเว้าอันอ้อมไป
ตีให้แน่
วนมาก็เกี่ยวกับเจ้าของได้นี่ก็ได้อะ
ว่าไม่ดู
กันแนวนั้นแหละ
เออโอ้
ทุกคนเอ้าพอใช่ว่าในนั้นเบ้าจอยก็คือกัน คือเฮาคือกันแม่น
โอ้บ่ธรรม บ่
บอกแล้ว
ว่ะ
ธรรมดาเด้อคารม
เจ้าเว่าของเจ้าก่อน
คนเว้าอ้อมไปบุบัดเกี่ยวมาใส่เจ้าของนะบาดนี่เออมันก็ถามจี้กันจี้เขาข่อยนี่แหละมันสิว่าสดใจเจ้าอีกว่าไป
เออ
นั่นนั่นแหละคือเบาล่าเบาทื่อปั๊บมักซิบเลย
อีกแล้ว
เพราะว่าพากันเต้นแล้วจีบแล้วมีผู้บ่าวแล้วตีถึงเขาว่าไม่จะเห็นได้จ้ะ
สิบเลย
มีอะไรเขาก็ได้
คนเนี่ยนี่ก็คารมบ่ธรรมดาอีกเนาะเอ้ย
เขาลมเป็นต่อรูปรอเป็นหลองได้
<laughs> นางลอยมายืนหัวขวัญนำหน่อย
อ่า
เออ
แม่นว่านางลอย แม่นว่า
เออไปไง
เสียไปไสอะน่ะไปไสให้ขุดคุมผังเอาไปทิ้งทางไหนอะน่ะฮะ
มีเสียไม่ใช่เสียมา
เสียมอยู่พุ่นเด้
นั่นแหละคนเฮา
แม่นบ่นางลอย
ได้ยินเขาว่า
เสียมอยู่สวนพูน
มีเงินผู้สาวมักบ่มีเงินจ้อยวับอันนี้ คือเขาว่าเลย
แม่นอีหลีเนาะ
เขาลมเป็นต่อรูปหล่อเป็นหลอก รูปหล่อนี่เป็นหลองนะบ่แพ้เขาลมเขาลมตักใส่ชีบวงเรียบร้อย
อืม
อืม
น้องลอยนี่นะอ่าถ้าว่าน้องลอยว่ามีผู้บ่าวแล้วว่าบ่มีต่อไปได้อยากเห็นได้เราเราว่าบ่มีเอา
เอาเรามีกระเจ็บเอาเลยแล้ว
คันว่าว่าคัน
ไผจีบกันก่อนในเราอ่ะ
หวายเฮาเลยแล้วจีบ
คันว่ามีแล้วแหละคือสิเบิดสิทธิ์เลยเนาะ
หมดสิทธิ์แล้ว
น่ะ
คือเฮาเจ้าค่อยคือกันแล้วคือบ่าวจอยนี่คอยเจ้า
น่า
มีแล้ว
อาณาเจ้าทามเฮาค่อยว่าเออค่อยมีเลยเจ้าไม่มีทางไปแล้วบัดนี้เจ้าไม่มีทางเลือกเลย
ยับ
อืมเขา
เจ้าก็อยู่จงพงเลยเงินเจ้าสิออกเป็นลานก็ยา
เขาเขา เขาว่ามีแล้วแล้วไปต่อบ่เป็นโลดติ
เออ
โอ้ยมันก็ต้องมีทางออกตัว
เอาเจ้าสิออกมาได้ได้เอา
โอ้ยข่อยมีเด้ข่อยเนาะ
นาน
เจ้า
เจ้าใช่ว่าบัตรสุดท้ายเขาว่า เจ้าฮู้แล้วบ่ค่อยบอกเขาค่อยมีค่อยมียังเจ้าสิจีบค่อย แล้วเจ้ามีทางเดินวันนี้
เสียหน้าเสียตาอีกเขาว่า
บอกแล้ว
ว่าโกย
เฮ็ด
มีก็อย่าแล้ว
นะมีก็ยาก
เฮ็ดหน้าลาเสมแลบอยู่เพราะว่าบาดนี้
ว่าโกยเจ้าน่ะเขาว่าเจ้าน้ำท่วมทมอีก
อ๋อแบบนี้บ่น้องลอย ตอนจีบเจ้าครั้งแรกนะ
เออไปไหนๆตายไป
อ๋อเราพาจะไปเต้นระวงก่อนโอ้ไผเต้นไผเต้นก่อนกันนี่ไผเต้นอ่อนก่อนกันนี่
ก็ซ้ำกันแล้ว ยึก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 รู้แล้ว
เพลงหยังเต้นนะเพลงหยัง
ว้ายสติงรู้แล้ว
เบ้
สตริง
โอ้
ย
ว้า
เพลงวัยรุ่นอีกติ
นะ
บ่ธรรมดา เกินไปพี่น้องเอ้ยเห็นว่ากันดิ
แต่จะกะ
เกินคาราเบลได้ไอ้เกิง
เอ้ย
อืม
บ่ได้ว่าเด้อเด้อยาก
ตอนน่ะคือสิได้ที่เนี่ยนะเนาะ
บ้า
แบบมันมึนเนี่ยนะตอนนั้นแม่นบ่
หนึ่งมันมันช่องมันคือว่าแหละมันเบิ่งหยังกะมันจะเว้านะมัน
หัวโลนแบบนี้บ่
เออ
จะคันๆในหัวมันเว้านะ
เออ
ว้าวให้พังแหน่เนาะ
มันตาลีกตาลายไปเบิดเลยนะช่วงนั้นมันก็เลยแบบ มันด้านมันมึนไปเบิดนะเห็นบ่ในช่วงนั้นเนาะ
บ่จักบ่จักว่าสิโทษบ่จักว่าสิโพย
น่ะ
อ๋อ
บัดเข้าไปใหม่แล้วรู้สึกว่าโอ้เฮานี่เฮ็ดผิดเขาแล้ว
เออ
เฮ็ดผิดแนวไหนไปเต้นซื่อๆเลย
สิมี สิมีเงินมาแต่ไสดีไปแต่งเขานี่ดี
อ้าวก็ยกมือสุดศอกเด้
บัดคิดได้บัดนี้เด้โอ้คันบ่เอาแล้วก็ดีบ่มีเงินนี่โอ้
อันนี้
เพิ่นว่าบัดคันเขาแป้งไปแล้วยังอีกยังมึนคือเว้าอีก <laughs> ยังบ่วิดอีก
ยังมันอีก
อ้าวกู
มันแนวได้มันน่ะ
ไหวบ่เห็นบ่ท่านคนในบ้านข้อยมันไปเว้าพื้นเลยเขาแป้งซองสามตู้ควายนั่นบ่แล้วค่อยบ่ยอกแล้วบ่สาวบ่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 ค่อยบ่เอาแล้วเพิ่นว่า
อืม
แปลง แปลงนี้
แฝงเมียกันยังยาวผู้สาวอีก
บ่แม่นแป้งแป้งไปแล้ว คือเจ้านี่เจ้าไปแป้งแล้วผู้สาวนะแป้งแล้วเทื่อหนึ่งนี่
อ่า
บ่เอาแล้วพอเอ้ยอย่าแล้วบ่ยอกแล้วผู้สาวนี่บัดเอาไปมา ไปผิดอีกบอลหันอีกตึมเข้าไปใหม่นั่นเอาไปเช้าแล้วเช้าแล้วพอค่อยบ่เอาแล้วเช้าหันไวขนาด
อืมขนาดแปลงผู้สาวแล้วก็ยังอยากได้ผู้สาวอีก
อืม
ว้า
อย่า
อันนี้เจ้าก็เคยแบบนั้นเนาะ
บ่บ่ได้เคยดอกเฮามีแต่เทื่อเดียวนี้
เอาเจ้าว่าพิษรอบสองเจ้าว่า
บ่นะ
ระวังเด้อระวังหมดกัดลูกเข้าหูลูกเด้อหาได้หมดอยู่น้ำสาดน่ะ
ไอ้เกิงบ่ธรรมดา
นี่ หน้าบอนเฮาอานาไปชื่อไม้ต้นนะฮะไม้อานาไม้จิกหันสามต้นหั่นเด้
อืม
อานาต้นหนึ่งห้าแสนหั่นเด้
อืม
ลูกชายแล้วบ่
บ่ก็โตพอเพิ่นแล้ว
โอ้
บ่ได้ว่าลูกชายพ่อเพิ่นแล้ว
พอเลยบาดนี้
เห็นอะไรนะคือกับเจ้าติ
พอแล้วค่อยบ่เอาแล้วผู้ผู้สาวนี่ย่าย่าแล้วเขาบ่เอาแล้ว
อืม
บัดเอาไปมา แล้วผู้สาวอะตักจักสิมักเอาไปไหม้นั่น
เขาไหมบ่
ไหม้แล้ว
แท้ก็เราก็มีลูกมีเมียอยู่แล้วบ่
มีอันบ่มี ตอนนั้นยังเป็นบ่าวเด้เรา
โอ้เอ้าก็ธรรมดาเลยเนาะเราเป็นบ่าว
เราเอาพื้นนะแต่มิดขอให้เอาบ่บ่ค่อยเอาพ่อบ่ข่อยบ่มักข่อยบ่มักเพิ่นว่าข่อยบ่มักเลยเพิ่น
เสียงวยเขาแล้ว
เขาว่าบ่มักนั่นได้จังเจ้าอันหยอกเขาหยอกแล้วหยอกธรรมดาเพิ่นว่าปะสิธรรมดายังดีบ่ได้เอาผู้บ่าวเฮาบ่เคยเห็นจักเทื่อแต่ว่าธรรมดาหมดโลกนี้บ่มีดอกธรรมดาเฮาบ่เอาจริงเอาจังแต่แท้คู่พวกเราเข้าพญาจนว่าผู้ผู้สาวตายย้อน
อืม
เชื่อค่อยนี่เว้าจ้อยเจ้าก็คือกัน
เอา คือเร็วเจ้าเอาเจ้านี่กัน
คนทางบ้านมันเจ้าบ่จัก
ว่าสิไปหาหน่อไม้หานั่นผักกะแยงเขาว่ะ
เอาไหมผักขะแยงเอาไหมไปเอาให้มันนั่งร้อย
นางร้อยไปเก็บผักกะแยงให้บ่าวลาวหน่อย
พอมามาเอามาไม่ได้
น้องละ อีนางไปเก็บผักกะแยงให้อ้ายหน่อยไป
อายได้ปะ
ไปนางไปเก็บผักกะแยงให้อ้ายไป
อายเด้ออ่าเอาล่ะเด้อว่าไปเด้อลูก
เว้ายากได้นอกสาวนี่
อะไรนะ
อ้าว
มันเพ่งเก็บได้นะ มันเอามา
ให้เจ้าไปเก็บให้ลูกไปเก็บแทนบาทเนี่ย
ให้ลูกแท้
อื
Pada pada juga
ม ไป
nak tema pengayan tengene pada
ไปเบิ่งกัน ไปเบิ่งงานน้องบุญเพ็งไปเก็บผักกะแยง
ไปเก็บไปใส่นะบ่เอาได้ทางนั้นนะ
pada
ๆง่ายนะมั่ง
บ่เอาได้ทางเถียงทางเฮือน
เดี๋ยวนะอันดังซ่องเข้าไป
มาเหตุไง
เฮ็ดไปอย่างนั้นชูยาอีก
บ่เจ้าบ่มีธงยางบ่
เอาสุดลายๆลูก
Pada pada tahan ke ka. Pada pada pada. Nah pengai oh มันก็เป็นอะไรรัวอะไรไปอยู่เป็นเงียบไทยตัวตัว
สิสูบยาซะบ่
มาชู
โดดซื่อๆ
ดูดซื่อๆอืมเต้นเพลงสตริงมาทายทายได้มีซื่อ
มาละ
เต้นซื่อๆก็ยังได้เนาะ
คันเจ้าบ่ไปน่ะ เจ้าไปเมียนเทิงเฮือนไปเจ้าคนนั่นออกมาไปจะนอนบ่าวลาวสิขึ้นไปปูสาด
ได้นะ
ปูสาดยางน่ะ
เออจะไปเก็บรถของเจ้า
นี่เจ้าลูกเขาใส่คอกไว้น่ะเอาลูกเขาใส่คอกไว้แล้วเจ้าก็เจ้าก็ค้นเสื้อผ้าออกมาข้างนอกพี่
ไว้ข้างเคยก่อน
ไว้อยู่เกยนี่
แล้วยังเอาเข้าไป
นี่คือตะปังกันคืนเลย
สิปูสาดได้บาทนี่เดี๋ยวมุงสังกะสีข้างนอกแล้วแล้วก็ว่าหาแล้วบาทนี่ให้ยะพอเกิ่งหามืองามยามดีแล้วขึ้นเฮือนตัวอย่างเป็นทางการ
แม่นบ่ยาพอเกิง
ฮะ
แม่นบ่ยาพอ
แมน
แม่
ขึ้นเฮือนอย่างเป็นทางการแล้วบาท
แล้วแต่บ่าวล่า
อ้าวที่มาแล้วแต่ได้เฮือนจุมเจ้าแม่นเฮือนข่อย
เออเพื่อนของเพื่อน เพื่อนชุมคอยแต่ว่าแบบบ่าวแต่บ่าวลาวเพิ่นสิพาขึ้น ตอนใดเขาก็ขึ้นตอนนั้น
ขึ้นเลยได้อะไรขึ้นขึ้นนั้นขึ้น
เออขึ้นก็ฮู้ว่าเจ้าเอากูอย่าสู้เอาเจ้า
เจ้าเขาเลยก่อนเลย
เอ้าเถียงกันเกิน
อืม อืม
บ่ได้ขึ้นกันแน่นี่นะผัวหรือเมีย
ว่าแต่บ่าวลาวเพิ่นสิขึ้นจะค่ำจะค่ำออกพรรษาแล้วแล้วแต่ว่า
ไปได้นอนม่วนบ่
โอ้
ม่วนปันหยัง
ปานยัง
มาแล้วกัน
บ่ได้ยะมันล่มเนาะ
ตัวก็
เหรอ
บ่ได้ยะมันล่มมันเซคือเก่า
สมมติกับประเทศเด้อ
คันพันนี้วะคันพันกว่าสาวมักนี่เว้นไปว่าเอาได้
ตะกองกับเด้อ
อ่ะสาวมักอีกแล้วว้าวเมียจะเมียให้ดอกหน่อย
สาวมักนี่จะได้เงินโลดอืม
แม่นบ่น้องลอยให้อยู่บ่
แต่เฮาไปนอนนี่บ่ได้พันที่นันยคูจักเถื่อ
บ่
อืม
พี่หายพี่ช่าง มะนาวโนดบอกนะ
ปาเด้อปาเด้อซ้ำปะตรงนะแต่เฮานอนนี่บ่ได้พันได้
แน่ว้าย
บ่
คอยคอยคอยเอาเมียใหม่คอยไอ้เอาคือกัน
โอ้ย
เอาผัวใหม่
ว้าย
สำคอยบ่มีผัวบ่
นั่น
คอยอยู่อยู่ตารางอะ
นั่นไอ้เกิ่งนั่น
ไปดินหุ่นก็ได้
หยุดเด้อไอ้เกิ่งเด้อหมดลายลีได้ในสารไอ้เกิ่ง
เดี๋ยวนะ
มึงดูผู้
Asa ada aku ke pakai na ah.
ไปเลย
Pokok กระทั่งอะไรกันเนาะก็ดี
อ่าใส่น้ำเด้
เออนั่น
ใส่บ้านบอลไว้น่ะ
นั่น
Kalau itu lebih pun unci sini tak kita.
หมดสิเข้าหูลูกอันนั้นมันคะมันกบ มันคัดซื่อๆธรรมดานะอย่ามันเข้าหูฮะ
Di pantaiบอกข้า
เดี๋ยวมันเข้าหูลูกบ่ได้
อืม
เฮ็ดในได้บาทนี่เข้าหูไอ้เกิ่งแค่นี้ใหญ่
โอ้ยเขาอย่าไปนกให้เขาหู
เอาใหญ่แล้ว
ง่ายก็จิบย้อนนะมดแดงเขาจะว่าบ่จิบบ่
เจ็บน้ำตาออก
โอ้
ออกมาออกก็จะยันกินข้าวบ่ได้ดอก
แม่นบ่ไอ้เกิ่ง
ที่แมงอันนั้นเขาให้คักเลย
ไม่หยัง
แมงยังเขาว่าอันอยู่ในน้ำก็บ่ได้นะ
เจ็บจ้ะ
บ่บาลา
อยู่ในน้ำก็บ่ตาย
อ่า แมงมันเป็นคืออันนะ
เอาน้ำหยอดใส่ก็บ่ตายนะบ่
แม่นคือที่คิดอะนะ
แมงง่ามบ่
แม่นแหละ
แมงแง่มมันเป็นแง่ม
ในเวททำอะไรอะเออตดเออพันเรียงไปละ
แม่น ล้างได้ในก็ทำปะหันแหละจะเนาะที่ทม
มันหมดน้ำก็ได้แมว
เท่านั้นแห่งคักแล้วมันกินสมองเจ้า เรียบร้อยโลดเจ้าอ่านว่าสั่งลูกเอาไว้กลานโลด
สั่งลูกเอาไว้หลาน
อืม
สั่งลูกสั่งหลานไว้โลด
เออ
ข้อยนี่บ่ยังแล้วอะสิ
บ้า
แม่นบ่ไอ้เกิ่ง
อืมคันมีบีอันนั้นใครแน่บียังเขาว่าบีนกยูงบ่หรือบีหยังใส่ไทยแน่บีจักบีหยังแล้วเขาใส่หมอเขาฮู้ดอก เขาใส่
แม่งอันนี้นะบ่
แม่น
คำมันเข้าหูน่ะ
แม่นถ้ามันเข้าหูคนน่ะมันบ่ออกง่ายเด้อจนมันไข่อยู่ในหันเด้อกลางคืนมามันกัดกาดกาดกาดเจ้านอนบ่หลับขับบ่ม่วนโลด
อุ้ย
อืมไอ้เกิ่งขยันจริงๆมื้อนี้เห็นราคาเพิ่นได้จักใหม่นี่ขยันเรื่อยๆเด้ไอ้เกิ่งบ่ธรรมดา
เอาแต่กูมีน้ำมันทำมีน้ำมันค่อยปาดเลยตัวนั้นแล้วแล้วแต่เช้านี้
นี่บ่มีน้ำมันสีน้ำมันน่ะคือหมดไว้แท้ซื้อมาตั้งแต่เป็นกระตุกหนึ่ง
เอาเพิ่นจ้างให้เราปาดมันแม่นเราน้ำมันเราไปใส่บ่
เอาน้ำมันเจ้าหาแล้ว
เราก็รู้ เราก็รู้อยู่แล้ว
ไส
เจ้าก็คิดเงินนำแล้ว
อะ
เอาก็ซื้อให้ค่อยน้ำมันติอันนี้เราปาด
แล้วแล้วสิจ้างให้เจ้าปาดบ่
แม่
จักเม็ดน่ะไม้น่ะจักเม็ด
สามเม็ด
ปาดแป้นบ่หรือไม้เส้น
ไม่เช่นเราชื่อกระดูกของ
เจ้าสิเอาแมตรเท่าใดสะบัดนี่นำเราเว้าบ่ได้อีก
อ๋อก็สามสิบพัน
แมตร30
ว้า
เส้นละ30 3เมตรก็ถือเมตรละ10,000เฮ้ย
เออ นั่นแหละเขาบอกว่าซื้อน้ำมันสองที่ก็ซื้อแท็กซี่มีแล้ว น้ำมันดำลีน
โอ้เพิ่นได้จักอีหลีเนาะหาสิท่าเบิ่งผลงานสิท่าใช้ถ่านนำสิซื้อเอาดอกคันบ่ให้ใช้ซื่อๆก็สิซื้อเอานะถ่านนี่
สิยามใด
อืมเขาบ่ว่าหยังดอกก็ใช้
สิเฮ็ดทาน ยามใดเลยสิเห็นผลงาน
ให้ซื้อก็สิซื้อนะสอบละ6,000ก็ดี
ยังบ่ทันฮอดช่วงเฮ็ด ยังบ่แล้วเวียกให้มันแล้วเวียกก่อนว่างๆก่อนเราจึงเฮ็ด อันนี้ยังบ่แล้วเวียกเราจับหันจับนี่ก็วิดแล้วเฮ็ดหยังก็เฮ็ดให้มันแล้วเทื่อเดียว จับอันนั้นก็ให้มันแล้วโลด
เอาง่ายๆซะแล้วเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำพู้นแหละ
เออ
มันเวเบิดวางเวียกพวกนั้นก่อน
อืม
เจ้าบ่มีแนวเฮ็ดแล้วบัดนี้จะน้อยเพราะว่าไปซอยพี่น้องซอยอ้ายซอยหยังเกี่ยวเขา
เออ อันนี้อายก่อน
เรายังบ่ได้เกี่ยวบ่อ้ายกันน่ะ
ยัง
วันศุกร์ซะบ่
ชุกแล้วเพิ่นยังสิเฮ็ดอันนั้นเด้
บ่ว่าแต่อ้ายเด้อว่าสิบอกเจ้าเด้อ
นาบ่าวเขาซอยได้
แม่นบ่แม่นแต่ละบ่าวแต่อ้าย นี่คือกันนี่ นี่เฮ็ดอยู่กับตานี่ครับมันสุกนี่
เออ ให้เราซอยโลด
อืมก็ซอยเขานี่ก็ได้คือสร้างนี่ใกล้ๆ
แล้วชอยเพียงเจ้าและชอยเรา
เขาบ่ยากดอกข้อยข้อยเขาบ่ยาก
เสียงน้องเพลงก็ว่าเต้นว่า
อืม
เชื่อกับน้อง
ระวังติด
พอละอืมผักกะแยงได้ได้บ่
โอ้ มาดิ
ผู้ไปเบิ่งนางร้อยผู้ให้ไปเก็บเพื่อนเมียนเฮือนผู้สิปูสะอาดเนาะ
นะเสียน้ำไหนไปสิจุบอืม
เอาหน่อยแต่
เก่งอีหลีเนาะไปเก็บผักกะแยงก็ได้มันขึ้นหน่อยแท้ว่า มันบ่มีซะบ่
ว่ามันแม่นบ่สัตว์
มีแล้วข่อยข่อยขันลงให้หน้า
ว่า
อืม
ฮะ
ก็พอแล้วฉันยังสิอีกจังบ่
แกงบาทหนึ่ง
เออนะ
ไปต้มใส่กบนำ
ไปถือว่าใส่กบบ่ได้แม่นหยังได้นี่ใส่กบแล้วก็ตำมักถั่วแล้วก็คุย
นั่นน่ะ
อะ
เอานาบ่มีบ่ในนา
บ่ได้มีได้ในนาเขามีจะกบได้
อืมบ่มีปีนี้สร้างบ่มี
บ่ได้มี
บัดมันแก่จะน้อยค่อยสิเอาอัน บักขยิงตัวแก่อันเจ้า
เพิ่น
เอาเมื่อวาน
กินนั่น
ยามนี้บ่ทันนานาบ่ทันแก่ตัวยามเดือน12เพิ่นมันสิแก่
บัดปีอันนั้นน่ะมื้อปีอันน้ำท่วมต้นยางนะหลายคักผักแยงน่ะเนาะเงาสำคุสำถุสำถังนี่
อืม
อันนี้มันท่วมบ่อยู่นั่นคือบ่บ่มี
แล้วมันปีมันบ่มี ปีถ่วมปีน่ะนะ
เออมันตายมันตายดับมันตายดับแล้วเอาบ่ปีหน้าเพิ่นจะมี
มันเป็นบางปีเบิ่งไปทางใดเบิดเลย เงาใหญ่อันนี้เหรอ
ว่านาเจ้าก็น้ำท่วมบ่
ถ่วมและถ่วมต้นยางหน้าไก่หวยได้หน้าเราใส่หวย
ก็เรียกว่าไก่ไก่สี่บ่แม่นติ
โอ้ ไปห้วย
ท่วมก็ท่วมเท่าเท่าเดียวแต่
โอเค
ห้วยตาฮาว
ว่า
สิได้จบคลิปแล้วพี่น้องเอ้ย
ว่า
อืม
ฮะ
ท่วมก็ท่วมเท่าเดียวกันเท่าเดียวแต่ว่า
จบคลิปไว้ส่ำนี้แหละสิไปเบิ่งนางร้อยสิปูสะบาดนี่จั่งใดก็เป็นกำลังใจให้เด้อพี่น้องเอ้ยเนาะเรื่องค่าสร้างนี่ก็ดี
มื้อสองมื้อ
แม่น
ยังบ่เพียงพองบก็ดีถามไอ้กึ่งว่าเบิดปัญญาแล้วเราว่าเรานบมือเลยนบมือเจ้าเกาะเบิดปัญญาว่าเรื่องนี้อือเบิดปัญญาค่าคำเว้าคือกันแล้วเราว่า
เฮ็ดได้บ่ ให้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 เราหานี่แล้วโลดบ่ยอมโลด
แล้วเราว่ายอม
ยอม
ได้บ่ไอ้เกิ่ง
ยอมอย่างเดียวเนาะ
บ่ได้
ยอมมีแต่ยกมือเจ้า
ยอม
ห้าพันนี่ก็บ่ได้บ่
เกาะ
บ่ยอมคันห้าพันกีบหันได้อยู่
อืม
ห้าพันบาทนี่ยอมโลด
ยอม
บ่ได้เว่าหลายอีก ยอมอย่างเดียว
คอยนบโลดนบก็นบกราบกราบโลด
อืม
อืม
คอยนบเลยนี่บ่าวลาวกินนี่กับซีวิกินี่เขาก็นบโลดแล้วนมามุยเฮ้ย
อืม อืม
โอเคพี่น้องเอ้ยจะคิดแบบนี้เนาะ
ขยันจริงๆไอ้เกิ่ง
จักเลยเราสิไม่ยามได้เราสิลงมืออีกอันนี้เนาะ
จัก จักขยันนั่นไปแนวใดดอก
อืม
ขยันขยันจักโต
ยังบ่ฮู้จะคือดึกหยัง
อันอยากเซ็น
จักสิเฮ็ดไปซังยังบ่จักเลยแนวเฮ็ด
ไปตรงยางข้างหลัง
บ่ต้องข้ามตัวนี้
ขยันไว้ก่อน
อืม
ไว้ข่อยเมื่อเมื่อใดข่อยสิสาน
เห็นมันเป็นจังว่าเป็น
โอเคเด้อพี่น้องเด้อเนาะฝากกดไลค์กด
มือยามใดยังเฮ็ดแม่นบ่
แม่
แชร์กดติดตามเอาสำบายดีสำบายดี
โด มีมืออีกเด้
เอ้ย
พี่น้องเอ้ย
ยามเราเฮ็ดจังได๋เฮ็ด
อ่าสบายดีไอ้เกิ่งสบายดี
สบายดีสบายดีสบายดีบ่จอย
อืมโดยโดย
เฮ็ดหยังก็เฮ็ดโลดบัดนี้บ่ไปปูสาดนำกันบ่
บ่แล้ว.